โยโยโย่สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Lost Island กับ Mod Eternal นะฮะเหมือนเดิม แล้ววันนี้เราก็มาอ่าสร้างบ้านกันนะฮะกับวิวบ้านน้ำตกที่อยู่ข้างหลังผมที่บินมาเจอโดยบังเอิญซึ่งมันสวยมากดูสิโอเค ก่อนอื่นเลยผมจะสร้างอ่าสะพานเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งที่เราจะทำบ้านกันนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มด้วยสะพานก่อน แล้วเราก็มาเตรียมพวกอุปกรณ์ Foundation ในการทำสะพานกันนะฮะสะพานจะเป็นสะพานไม้ธรรมดานะฮะโอเคไปลุยกันเลย อันดับแรกเราก็มาวาง Foundation ให้ตรงกับฝั่งนู้นก่อนนะฮะฝั่งที่เราจะข้ามไปโอเคเล็งดีๆแล้วก็วางไปฮะสองอันให้เฉพาะคนนะฮะเพราะว่าไดโนเสาร์ผมจะเอาไว้จอดฝั่งนี้ส่วนคนก็เดินเข้าไปฝั่งนู้นจริงๆมันก็ลุยน้ำได้แหละแต่อยากอยากให้มันสวยงามไงโอเคโหโคตรแสบตาเลยอืมมันจ้าซะเหลือเกินโอเคเราวางไอ้นี่ไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะออกมาไงนะโอเคอันเมื่อกี้คือไม่ได้นะฮะเราจะมาวางแบบวางในหลุมนี่เลยในลำอ่าในช่องนี้เลยโอเคเพราะว่าวางข้างบนนี้เหมือนมันจะวางไม่ได้มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่โอเคงั้นเราจะทำแบบนี้ไปเลยนะฮะอ่าแล้วเราค่อยทำ slope ขึ้นข้างบนโอเคเอาแบบสองเสร็จแล้วก็มาเริ่มวางบันไดกันเลยนะฮะโดยที่เราจะวางสามเหลี่ยมอ่าตั้งแบบนี้ก่อนพอนึกภาพออกไหมฮะก็คือจะเป็น slope ขึ้นไปฝั่งนู้นอีกทีนึงอะแหละแล้วก็เดินลงมาเพราะว่าเมื่อกี้ผมทำแบบนี้แล้วมันอ่าไม่ตรงนะฮะหรือผมเล็งไม่ตรงเองวะโอเคแล้วเราก็วางมันเหมือนจะวางยังไม่ได้ฮะต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อนโอเควางผิดไปแค่นี้เราก็จะวางบันไดขึ้นไปได้แล้วอ่าแบบนี้เลยก็จะเป็นแบบนี้ slope ขึ้นมาแล้วก็ลงไปฝั่งบ้านเราประมาณนี้นะฮะสำหรับสะพานโอเคเหมือนไม้จะไม่พอฟาร์มแป๊บฟาร์มเสร็จก็มาวางกันต่อเลยฮะสำหรับบันไดฝั่งนี้โอเควางไปสองอันแล้วก็บันไดอีกสองอันก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วโอ้ยยังฮะเราต้องวางอ่าตัว ceiling เพิ่มเติมนะเพื่อที่จะยื่นไปถึงฝั่งนู้นแล้วก็วางบันไดลงไปอีกทีนึงแบบนี้เลยอ้าวอ๋อโอเคแล้วก็วางลงไปเลยหนึ่งสองโอเคพอดีเป๊ะนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการตกแต่งสะพานอันนี้กันนะก่อนที่จะไปเริ่มสร้างตัวบ้านจริงของเราเริ่มต้นด้วยการวางราวบันไดก่อนเลยนะฮะกันตกนะฮะเผื่อวิ่งมาเมาอยู่ดีๆตกนะฮะอืมตรงกลางนี้จะเว้นไว้นะเอาไว้เป็นที่ยื่นออกไปฝั่งนู้นแต่ไม่ได้ยื่นไปไปฝั่งน้ำตกฝั่งนี้นะจะยื่นไปฝั่งน้ำตกข้างบนน้ำตกจะมีข้างบนข้างล่างสองที่นะสามที่รวมฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวพาไปดูโอเคประมาณนี้ใส่อะไรเพิ่มดีนี่นะเป็นโซนที่อยู่บ้านของเราเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้เลยบ้านของเราจะอยู่ตรงนี้เลยซึ่งมันสวยมากตรงนี้บินมาเจอโดยบังเอิญแล้วมันแบบมันสวยแล้วมันก็ไม่มีสัตว์อันตรายเลยนะพื้นที่น้ำตกแห่งนี้นะจะมีก็แค่ข้างล่างนิดหน่อยจูเหมือนว่าเราจะต้องการไม้มหาศาลนะผมก็เลยขี่เจ้ากิ้งตุ้มตัวนี้นะฮะไปฟาร์มไม้ดีกว่าแล้วเราก็กิ้งไปแบบไม่เกรงใจใครอะไรไงกิ้งแบบหลุนๆมามาตรงนี้เลยเกมมาฟาร์มไม้กันเสร็จแล้วก็กลิ้งกลับบ้านมาไงโอเคแม่ค่อนข้างสวยเลยนะตรงนี้สะพานของเราเดี๋ยวเราจะต่อเติมสักเล็กน้อยถึงปานกลางเสร็จแล้วเราก็จะวาง ceiling ยื่นออกไปข้างนอกแบบนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะเป็น วิวแบบว่ามายืนดูน้ำตกฝั่งนู้นได้นะฮะ ฝั่งข้างบนเนอะโอเค เราจะทำกำแพงกั้นไว้ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะกั้นไว้ทำไมอะแต่ก็กั้นไปเถอะดีแล้ว กั้นแค่นี้พอ จากนั้นเราก็มาเริ่มต้นในส่วนของบ้านของเรานะ ที่จะมาอยู่ตรงนี้กันนะ เราจะมาเคลียร์พื้นที่รอบๆก่อนเลย ในการเคลียร์ต้นไม้พวกนี้ อ่า ต้นเดียวนั้นจะปล่อยไว้ก่อนนะ เผื่อจะใช้ทำอะไรสวยๆได้ โอเค เรามาเคลียร์หญ้าตรงนี้ไป เอาให้เตียน โอเค ผมวางตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จะเป็นส่วนของข้างหน้า หน้าบ้านนะทางเข้าเป็นระเบียงหน้าบ้านเหมือนกับบ้านไทยๆเลยนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ ห้า โอเค แล้วก็ยาวไป อาจจะต้องไปหาไม้เพิ่มละ ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าบ้านไม่ได้ออกแบบเลยฮะ คิดอะไรก็คิดอะไรอยู่ในหัวตอนนี้ก็วางวางวางไป มันเสร็จ บ้านน่าจะเป็นแนวผสมนะฮะ อ่า ชั้นล่างจะเป็นไม้ ชั้นบนก็ที่คิดไว้น่าจะเป็นของ map Scorched Earth อะที่ อ่า เอาดินเหนียว เอาดินเหนียวมาทำก็น่าจะสวยไปอีกแบบ โอเค วาง วางบันไดทางขึ้นไว้ เอาวางไว้ก่อน อ่า ผมจะวางแบบ แบบนี้ น่าจะสวยกว่า แล้วก็มาวางเสากันก่อนเลย เป็น pillar ตรงนี้นะฮะ โอเค หนึ่งต้น มันจะวางข้างๆได้หรือเปล่าวะ อ่า ขอคิดก่อน คิดมันสดๆนี่แหละ มา แล้วก็มาวางขยับขยายพื้นที่ข้างในนะฮะ ให้มันกว้างใหญ่ไพศาลไปกว่าเดิม โอเค สักสามช่อง น่าจะ น่าจะพอดีมั้ง โอเค เพิ่มตรงนี้ สวย โอเค บ้านเริ่มใหญ่ละ อันนี้ เอิ่ม ที่คิดไว้ตรงนี้น่าจะเป็นกระจก ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาวางประตูไว้ก่อน เราจะเอาเป็นตรงนี้เป็นทางเข้านะฮะ โอเค ประตู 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 โอเค ได้ละ เป็นทางเข้านะฮะ ชั้นหนึ่ง spoil ไว้ก่อนเลยว่าบ้านจะมีสองชั้น จากนั้นก็ได้เวลาของกำแพงและหน้าต่างนะฮะ ผมจะเอาหน้าต่างไว้แบบนี้ อ่า เป็นหน้าต่างเอาไว้ส่องนะฮะ ใครมาหน้าบ้านวะ ประมาณนั้น <laughs> ต่อไปเป็นกำแพงนะฮะ อ่า ผมจะเว้นช่องเอาไว้ใส่กระจกด้วยนะครับ เพื่อความ อ่า modern นิดนึง ว่าบ้าน บ้าน modern ที่มีกระจกมันก็จะสวยงามไปอีกแบบ อ่า โอเค ฝั่งนี้ปิดไป ตรงนี้เปิดนะ เปิดหนึ่งช่อง ส่วนตรงนั้นผมจะเปิดเป็นสองช่องเลย โอเค อ่า ตอนนี้ก็ปิดหมดเลยก็ได้ อันนี้อีกที่หนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะฮะ สำหรับบ้านของเรา ก็จะทำสูงนิดนึง ทรงสูง เพราะว่าถ้าแค่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ กำแพงแค่ชิ้นเดียวมัน มันจะต่ำเกินไปนะฮะ เพราะ เพราะฉะนั้นก็เอาสูงนิดนึงสักสองชั้น เราไปฟาร์มกันต่อ ไปฮะ ไปฟาร์มฮะ ฟาร์ม ฟาร์มไม้ ฟาร์มหินนะฮะ โอเค นี่เป็นสะพานอันสวยงามของเรา สวยหรือเปล่าวะ น่าจะคิดไปเอง <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะมีแต่การฟาร์มแล้วก็การสร้างนะฮะ ไม่ได้บู๊อะไรมากมายนะฮะ enjoy การสร้างนะครับผม ฟาร์มเสร็จก็มาวางชั้นสองต่อ ไม่ใช่ชั้นสองดิชั้นแรกแหละ เออ แต่วางมันสูง โอเค ไอ้ที่เว้นไว้ก็จะเป็นกระจกนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปเอากระจกที่บ้านเก่ากัน ลุย แต่ก่อนจะไปนะฮะ เรามาวาง ceiling ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปทีเดียวนะฮะ จะได้ไม่ อ่า วุ่นวาย โอเค แล้วก็วางไป นี่แหละฮะ มันก็จะสูงหน่อย มันจะได้ไม่ติดหัวนะ เวลาเดินในบ้าน ชั้นสองก็ที่คิดไว้ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะทำเป็น อ่า ดินเหนียวผสมไม้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ มัน modern ตรงไหนวะ <laughs> จริงๆถ้าเป็นบ้านดินเหนียวทั้งหมดมันน่าจะสวยกว่านะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะคราฟยากอยู่นะ เพราะว่าเราต้องไปหาดินเหนียว ซึ่งแบบนี้มันค่อนข้างทำยากอยู่ เอานี้ทิ้งไป ผมจะทำทางขึ้นชั้นสองเป็นข้างหน้าตรงนี้นะ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาวาง เป็นตัวสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็เอาบันไดมาวางนะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องวางวอลก่อน อ่ะวอลอยู่นี่วางไป ป๊าบ แล้วก็ค่อยไปวางบันได อ่า ก็จะขึ้นได้ละ ชั้นสองก็จะขึ้นฝั่งนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราทำทางต่อตรงนี้ แล้ววางซีลิ่งปิด น่าจะวางบันไดได้เลยหรือเปล่า เอาสามเหลี่ยมมาก่อนอันหนึ่ง เพราะ เพราะว่ามันต้องปิดอยู่ดี แล้วก็วางบันได โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเอาไว้เก็บ เอาเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ตรงนี้ จากนั้นผมก็ได้มาขนเอาพวกกระจก แล้วก็พวกดินเหนียวนะฮะ กลับไปเพื่อที่จะเอาไปทำนั่นเอง โอเค แล้วก็เริ่มคราฟไปเลย มีเจ้าไอ้ลูกตุ้มนี้คือ ไม่ใช่ลูกตุ้มสิ เจ้าหินกิ้งได้สะดวกมาก เพราะว่ามันหาได้แทบทุกอย่างเลย โดยเฉพาะซีเมนต์ ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้ก็ต้องคง คงจะต้องไปขโมยเจ้าบีเวอร์มาแล้ว และที่ขาดไม่ได้นะฮะ ของที่ใช้ทำชั้นสองก็คือดินเหนียวพวกนี้นี่เองจากแบบ สกอร์เอิร์ธนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อเลย อยากเล่นอยู่อะ <laughs> แต่ยังไม่ได้ซื้อแหละ โอเค แล้วก็มาเอาของนี้กลับบ้านไปทีเดียว โอเค เหมือนจะต้องไปฟาร์มเพิ่มว่ะ ตัด แล้วเราก็วาร์ปมาเลยนะฮะ เราจะมาเริ่มทำชั้นสองกันนะฮะ ซึ่งชั้นล่างผมวางกระจกไปแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าไฟเสีย โอเค ไม่เป็นไรนะ แต่ตรงนี้ไม่เสียฮะ ตัดได้ โอเค งั้นเรามาอันนี้เลยก็แล้วกัน กระจกก็ช่างมันฮะ ซึ่งชั้นบนก็จะมีเหมือนกระจกเหมือนชั้นสองเลย ชั้นบนกับชั้นสองมาชั้นเดียวกันนี่หว่า ชั้นล่างกับชั้นบนนะฮะ โอเค จะมีกระจกเหมือนกัน เป็นแนวโมเดิร์นนะฮะ โมเดิร์นผสมยุคเขาเรียกว่าอะไร ยุคกลางไหม บ้านไม้ยุคกลางหรือเปล่าวะ ไม้ดินเหนียว เดี๋ยวเราวางไปให้เต็มเลยนะฮะสำหรับตรงนี้ เมื่อวางเสร็จแล้วเราก็มาวางเจ้าเพดานดินเหนียวนี้ต่อนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ แล้วเราก็วางไปให้เต็มเลยนะฮะสำหรับบ้านของเรานะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไร โอเคสำหรับช่องตอนนี้ผมจะใส่เป็นกระจกนะฮะ เพื่อที่ตอนกลางวันเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟนะ อ่า สวยอยู่ สวยอยู่ที่แปลว่าสวยอะ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับบ้านของเรา เดี๋ยวก็อาจจะมาตกแต่งในอนาคตให้มันสวยงามนะ อาจจะไปหามอดตกแต่งเพิ่มนะฮะ พวกต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้ที่คิดไว้ชั้นล่างจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องเครื่องจักร ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นประมาณนั้น ถามว่าได้นั่งเล่นไหม ไม่ฮะ <laughs> นี่ฮะอย่างที่บอกว่าแถวนี้ไม่มีสัตว์อันตราย ขนาดไอในน้ำตรงนี้ยังไม่มีเลย ปิรันยงปิรันย่านะฮะ แถมมีน้ำตกทั้งสามอัน แล้วมันก็แสงสวยมาก อย่างสวยเลย นี่ฮะวิวน้ำตก ดูแสงสิ my gosh ถามว่าทำไมถึงเหลือไว้หนึ่งต้นก็นี่แหละ เพราะเพื่อความสวยงามนะ มันก็น่าจะดีที่มีต้นไม้หนึ่งต้นตรงนี้ แล้วมันก็สวยงามมากๆด้วย แล้วผมอาจจะทำเป็นจุดแคมปิ้งตรงนั้นเล็กๆนะ โอเค อันนี้นอนถ่ายรูป สวย มันสวยจริงนะตรงเนี้ย โอเค เอาไปต่อดีกว่า มาแคมปิ้งข้างบ้านนะฮะ แม่ วางไว้ตรงไหนดี หญ้ามันสูงอะมองไม่ค่อยเห็น ก็ต้องอยู่ข้างต้นไม้นี่แหละ อ่ะ เสร็จแล้วเป็นเก้าอี้นะฮะ เอาไว้นั่ง นั่งผิงไฟ หน้าหนาว หันมาให้ตรง หนึ่งตัวตรงนู้น แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หันมาให้ตรง นี่การนั่งผิงไฟนะฮะ เสร็จแล้วก็เอามานั่ง มานั่งยาว เออข้างต้นไม้เลย อันนี้วางได้เปล่า วางไม่ได้ต้องวางบนแพลตฟอร์มเท่านั้น โอเค ถ้ามันวางไม่ได้เราก็มาวางไอ้นี่นะฮะ นี่ข้างต้นไม้เลย เป็นที่พิง สักสองฝั่ง อ่า ไปนั่ง นั่งคุยกันนะฮะ ปิกนิกเล็กๆ แล้วกองไฟมาอีกกอง แล้วก็วางตรงกลางนี่เลย สวยครับ เอาฝั่งนี้นี่ มันจะนั่งแบบนี้พอดีเลย เสร็จแล้วผมก็ได้กลับบ้านนะฮะ เพื่อไป craft เต็นท์ตัวนี้มา แล้วเอามาลองวางดู ซึ่ง โอ้โห โคตรจะ camping นะฮะ นี่มีเต็นท์ มันน่าจะวางเตียงข้างในได้นะ เดี๋ยวลองดู นี่ไง วางได้จริงด้วย โอเค อุ้ย ต้อง ต้องขยับดีๆ มันวางได้สองเตียงปะเนี่ย อย่างนั้นสองเตียงอะ ขออีกเตียงหนึ่ง มา อุ้ย ได้ว่ะ ได้แต่ติดกันหน่อย วางไป อื้อหือ สแนปยากจัด โอเค ประมาณนี้ แม่ โคตรจะแคมปิ้งเลยดูดิ มีแคมปิ้งอยู่ข้างบ้าน แถมมีวิวน้ำตกให้ดู โคตร โคตรดี เรามาวางประตูตรงนี้ แล้วก็วางกระจกปิดไป ตรงนี้ด้วย กันยุงเข้า ไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติด อ่า แอร์ด้วย ทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะฮะ ถ้ามี ถ้าเกิดว่าบ้านมันไม่ได้ปิดประตู มันก็ แอร์มันจะอาจจะไม่ทั่วถึงนะฮะ อันนี้ผมคิดลึกเกินไปหรือเปล่า โอเคฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการสร้าง ARK ในวันนี้นะฮะ ก็ไม่ได้เลิกทำนะฮะ แต่ว่าก็มีเกมให้เล่นเยอะมากขึ้น ก็ต้องแบ่งเวลาไปเล่นเกมนู้นเกมนี้ทีนะฮะ ARK ก็เพิ่งจะมีเวลามาตัดนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าผมก็ต้องทำงานด้วย โอเค ทำงานด้วย อ่า เล่นด้วย แล้วก็เอามาตัดด้วย ไหนจะพากย์เสียงด้วยนะฮะ เพราะว่า อ่า ตัดคลิปของผม ผมไม่ได้พูดแบบพูดสดตลอดเวลานะฮะ อาจจะมา อ่า adapt การตัดเพิ่มเข้าไปให้เพื่อให้มันดู ดู flow มากขึ้นละกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะ ของ ARK ก็มีดองไว้อยู่อะ ก็คืออัด อัดไว้แล้วอะ แต่ แต่ยังไม่ได้ตัดนะฮะ <laughs> ก็คือมีหลายเกมจัดเลยตอนนี้เกมในเรื่องไม่ว่าจะเป็น Green เอ่อ Green Hell Green Hell ก็ตอนนี้ยังเล่นเป็นโหมดธรรมดาอยู่ แต่อาจจะไปเล่นในเรื่องแล้วนะฮะ เพื่อความบันเทิงนั่นเอง แล้วก็จะมีเกมก็คือเป็นเกม Grounded นะฮะ มนุษย์จิ๋วก็อันนี้ก็น่าสนใจ ก็รอติดตามเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ